ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดบริการให้พบปะสังสรรค์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวาไรตี้แซ่บแซ่บซ่าซ่า
RatreeSamoSorn
เดี๋ยวนะฮะ ขอโทษนะฮะคือวันนี้เนี่ยคือเขาออกมาจิตใจแจ่มใสกันทั้งนั้นเลยออกมาตัวดำอย่างเดียวไม่พอไม่ยิ้มด้วย
เป็นไรคะน้องแม่
ลมเสียค่ะพี่
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ทำไมฮะ
หมู่นี้สโมสรของเรานะคะมีแต่คนสวยเซ็กเอ็กแตกมาทั้งนั้น ครั้งก่อนก็แอนทองผสมเจ้าหญิงมาอย่างนี้ ครั้งที่แล้วลีเดียขาวอวบอย่างนั้น
ครั้งนี้ก็เหมือนกันอีกแล้ว
นั่นไง ช้อนแต่อย่างนี้หนูลาก่อนสวัสดี
อย่านี่น้องแม่น้องแม่นี่ เราต้องคิดว่าแหมน้องแมวไม่น่าจะไปคิดเล็กคิดน้อยคนอย่างเราเป็นคนมีระดับ
นั่นไง
ระดับขายความแปลก เราขายไปเลย
เรียกว่าดำอย่างมีระดับ
ตา
ขายไปเลย
ให้กำลังใจน้อง
โอ้ตายแล้วพี่ลืมนี่ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเชิดชูน้อง
ผิวอย่างนี้มีแต่คนอยากได้
จริงเหรอ
ไปเดินเมืองนอกเนี่ยโอ้โห
ฝรั่งไงฮะฝรั่งเป็นไงฮะ
กรอกันนะมามุงดูไม่เคยเห็นไง
กรอ
ไม่จริงๆเป็นผิวที่ขายดีมากจริงๆพวกขาวๆมันไม่ใครดูหรอก เดี๋ยวนะโทษนะ อ้าวนี่ก็แปลกเอก นี่ก็แปลก
แปลกยังไงฮะ
เล็กจนแปลก ไม่ได้กำลังดี กำลังดีไอ้พวกที่มีมากไปมันงามที่ไหนล่ะ
เกินไปก็เยอะไป
กำลังดี
มีอะไรดีบ้างมีอะไรดีบ้าง
ดีหมดเนี่ยทุกอย่าง
แต่ยังไง
มีอะไรดีบ้างอะ
วันนี้ขออดทนหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
อีกสักเทปหนึ่ง
ไม่เหรอ
ไม่วันนี้มีมาอีกแล้ว
ใครเธอคนนั้นเป็นใคร
เอาสวยพื้นๆแล้วกัน
ไหนสวยพื้นๆเอามาสิ
น้อง Ploy Chermarn
ใคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ย
เชิญครับ
นี่ สวยพื้นๆหมายความว่า
เป็นไง สวยพื้นๆ
นี่เหรอพื้น
พวกเราเป็นพื้นที่เขาเหยียบขึ้นไปอยู่ข้างบน
โอ้ยนี่ Ploy วันหลังนะถ้าทีมงานติดต่อไปบอกไปเลยว่าไม่ว่าง ไม่ต้องมาเข้าใจไหม มาแล้วเปรียบเทียบกับพี่เหลือเกิน
อื
ดีหรือเปล่าเพราะจริงๆคนยังลังเลว่าน้องแมนเนี่ยเป็นสีแทนหรือสีดำวันนี้เลยรู้เลยว่าดำ
ม
แต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าน้อง Ploy เกือบมาไม่ได้แล้วเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าไปหกล้มอะไรอยู่ที่เมืองนอกเมืองนอกเกิดอะไรขึ้นคะ
เออทำไม
ได้ยินข่าวอยู่
ก็ไปล้มนะคะคือแบบซุ่มซ่ามมากไปล้มในงานเขาอยู่ดีก็แบบล้มป้าเพราะว่าฝนมันตกแล้วก็พื้นที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นแบบพื้นหินไม่เท่ากันนะคะก็เดินส้นสูงเนี่ยเดิน แล้วก็ล้มแล้วก็
ฟาดลงไปเลย
ล้มลงไปเลย
แล้วแข้งขาเป็นยังไงบ้างหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ เป็นห่วงกลัวจะเจ็บขาอะไรเงี้ย
สุดยอด เอา โอ้โห Ploy เนี่ยจริงๆนะชีวิตเขาเนี่ยคือโดนข่าวมาตลอด
Ploy ฟ้า Ploy ฝนว่างั้น
โอ้โดนมาตลอดคือโดนมาตั้งแต่เด็กเข้าวงการมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เข้าวงการมาตั้งแต่ตามพี่นุ่นมาค่ะก็เริ่มแรกเป็นวงการโฆษณาก่อนอายุ 11อะค่ะ
ค่ะ 11ตายแล้ว
11
ตอนที่จำได้ตอนนั้นนะพอ Ploy เข้ามาเนี่ยตอนนั้นจำได้เลยว่าพวกนักแสดงผู้ชายเนี่ยนะกรี๊ดกราดกันใหญ่เลย
ทำไมอ่ะ
เข้าไปลุมจีบกูชอบมาก
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
จริงเหรอ
ตั้งแต่เด็กๆเลยเขาน่ารักในเด็กๆแล้ว
รวมถึงกรรชัยด้วยไหม
ก็มีบ้าง
มองตั้งแต่ตอน 12 13เขาอย่างนี้เลยเหรอ
เดินมาก็แอบผม
จริงเหรอน้อง Ploy เนี่ยเล่าสิจริงๆแล้วมีรุมเยอะมากมีมา
เยอะ
จริงแล้วตรงนั้นมันเป็นข่าวนะคะแต่ว่าไม่มีใครมาจีบเลยเพราะว่าตอนเด็กๆหน้าตาไม่ค่อยดี
เออดี อ้าวจริงไม่ได้ไม่ดีโฆษณาอะไรขนาดนั้น
ไม่ดียังไง
ก็แหมโฆษณาแต่ว่าจริงๆเด็กๆไม่ได้มีใครมาจีบเยอะขนาดนั้นก็แบบว่าอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โชคดีแล้วลูก
ใช่
ถ้ารอดฝั่งขวามือมาได้ยิ่งโชคดีใหญ่ โชคดีแล้วลูก
นะรอดปากเหี่ยวปากกา
แต่เชื่อไหมว่าเข้าวงการมาเด็กๆเนี่ยนะเจอแต่เรื่องราวที่แบบว่าเป็นข่าวเป็นแบบไม่ค่อยดีทั้งนั้นเลย
ใช่
ทะเลาะกับแม่บ้างเดี๋ยวมีข่าวเรื่องเป็นแฟนของคนนู้นเป็นแฟนคนนี้เลิกคนนู้นเลิกคนนี้
อืม อืม
เรียกว่าสมัยก่อนนี่มีฉายาเป็น bad girl
ใช่แล้วมีข่าวด้วยว่าทำศัลยกรรมด้วย
ขนาด
อืม
ตั้งแต่อายุ12อ่ะบอกว่า Ploy ทำศัลยกรรมหน้าอก
จริงหรือเปล่าฮะอันนี้
จริง
12ทำหน้าอกแล้วเหรอ
จริง
แล้วตกลงทำตอนกี่ขวบ
ก็มี
เฮ้ย
ไม่ได้
แม้
อยู่แค่นี้
แต่สวมต่อเลย
เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูดีกว่าว่าจะทำหรือไม่ทำ
เอานั่นไง ว่าอะไรเนี่ยอ่ะแล้วตกลงโดนข่าวมาอะไรยังไงบ้างตั้งแต่เด็กเนี่ย
เป็นไงบ้าง
ในเล่าข่าวมาสิที่โดนมาแต่เด็ก
โห โดนสารพัดเลย
ทะเลาะกับแม่ก็เจอ
ทะเลาะกับแม่ด้วยแย่งแฟนพี่สาว
เอาเข้าไป
มีแฟนคนเดียวกับพี่สาวด้วยทำศัลยกรรม
อืม
แล้วก็อะไรอีกนะหนีเรียน เบี้ยวกอง
อ่า
เอาเข้าไป
โอ้ย เยอะมากเลยค่ะแล้วก็เป็นแฟนตกเป็นข่าวเป็นแฟนคนโน้นคนนี้คนนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงด้วยเวลาเจอข่าวอย่างนั้น
ตอนนั้นนี่คือค่อนข้างที่จะแย่เหมือนกันนะเพราะพอต้องไปโรงเรียนพลอยก็มีชีวิตของ
ค่ะ
Ploy อย่างเงี้ย
อืม
คือคนทุกคนจะมองแบบ เรื่องจริงดูดีไอ้นี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเราก็แบบ
ก็ใช่เพราะตอนนั้นเราเด็ก
เราก็แย่ไปเลยค่ะไม่กล้ามองหน้า
แล้วรับมือยังไงอะ
รับมือยังไงตอนนั้นเนี่ยรับมือไม่ได้เลยเพราะว่า Ploy นี่จะตกใจมากแล้วก็แบบ
น้องตายก็ดูไป
ก็หดหู่ไปจอยไปตัวเลย2 นิ้วตัวรีบไปโรงเรียนก็ตัวรีบไม่กล้าคุยกับใครกลายเป็นแบบว่าพอเจอนักข่าวปุ๊บหน้าบึ้งไม่คุยไม่พูดไม่อะไรก็โดนหาอี
อืม อืม อืม
ไม่พูดก็โดนอีก
กว่าเอายิง
อืม
อีกเราก็อู้ยตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโตขึ้นมาก็รู้แล้วว่าควรจะรับมือยังไงค่ะ
อืม
เนาะ
แต่สิ่งที่พ Ploy เรียนรู้ก็คือพอโตมาแล้วเนี่ยเราอย่างแรกเลยก็คือต้องตั้งสติ
อืม
แล้วก็นิ่ง
อืม
โกรธคือโง่โมโหคือบ้า
ตั้งแน่
ใช่อย่าไปตามเขาอย่าไปตามเขาถ้าเขาจะว่าอะไรก็ว่าไปเวลาพิสูจน์อย่างนี้เราเป็นของเราอย่างนี้ก็ไม่เห็นต้องแคร์ใคร
ถ้าไม่ยอม ถูกต้อง
อ่า
ใช่
มีข่าวเนี่ยอายุ
อ่ะ
12 ปัจจุบัน 25 เบญจเพสแล้ว
เดือนนี้25แล้ว
ก็ยังมีข่าวอยู่ล่าสุดที่ผ่านไปเนี่ยมีข่าวรักๆเลิกๆกับคุณโดม
ค่ะ
เรื่องนี้มันเป็นยังไงฮะตกลงจะขมหรือจะหวานกันแน่
คือจริงๆแล้วเนี่ย Ploy ลำบากใจที่จะพูดมากเลยนะแต่ว่า พี่หนุ่มกรรชัยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลย
อ้าวเฮ้ย จริงเหรอพี่
ฮะ
ทำไมพี่ไปทำงั้นอ่ะ
โดมพี่ขอโทษจริงๆครับพี่ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ก็บอกเขาไปสิเนี่ย
ไอ้นี่ก็สวมเขาเลยเนี่ย
ไม่ใช่แล้วล้อเล่น
ว่ามาซิว่ามาซิยังไงมันยังไงไอ้
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ Ploy กับพี่เขาก็คบกันมา3 ปีแล้วค่ะปัญหามันก็ต้องมีบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่ Ploy ดีใจก็คือเราฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันมาได้
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แล้วก็ บทเรียนที่ผ่านมามันก็เป็นบทพิสูจน์ว่าเราจะผ่านพ้นมาได้ไหมแล้วเราก็ผ่านมาได้จริงๆ Ploy ว่าถ้าภายภาคหน้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเราก็พร้อมที่จะรับมือค่ะ
อืม ทุกวันนี้คุณดูแลกันยังไง
ก็ ตอนนี้ก็แบบว่าพยายามดูแลรักษาใจกันอยู่นะเพราะว่ามันก็เกิดเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เป
มันก็แรงเหมือ็นกันนะ
นประสบการณ์เป็นทุกอย่างที่มันสอนกับเราทั้งสองคนว่าเราควรจะหนักแน่นแล้วก็อดทนให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็แบบว่ามีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันอะไรเงี้ยเวลา
อืม ค่ะ
Ploy ไม่สบายใจเขาก็หัดที่จะมาใส่ใจ
อืม
Ploy มากขึ้น
อืมอืม
ส่วน Ploy เองก็หัดที่จะอดทนแล้วก็นิ่งให้มากกว่านี้ค่ะ
รู้สึกเธอจะมีวิธีดับทุกข์ด้วยนะเวลามีเรื่องมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยเห็นบอกอะไร
อืม
ยังไง
จริงๆแล้วเรื่องที่พึ่งเนี่ยคงเป็นเรื่องธรรมะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วก็ไปเนี่ยไปเรื่อยๆเลยทำบุญทำ
ค่ะ
คือไปอยู่ตลอดว่างั้น
ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่เด็กๆเลยไหมคะเห็นว่าถึงขนาดเอาจริงเอาจังมากเลยนะคะน้อง
ใช่
Ploy ไปทำอะไรกันบ้าง
ก็
บอกถึงกับเลิกทานสัตว์ใหญ่
ฮะ
ใช่ตอนนี้เลิกทานสัตว์ใหญ่แล้วค่ะ
ช้างเชิงนี่เลิกกินแล้วเหรอ
โยนไปกิน
ถ้าพูดอย่างเงี้ยเนี่ยนะปกติเนี่ยนะชอบกินครีบปลาวาฬกับเด็ดหัวปลาวาฬกิน
ไปกินเหรอ
ก็หยุดแล้วเหมือนกัน
สัตว์ใหญ่นะสัตว์ใหญ่
ไม่จริงๆแล้วตอนนี้คือเลิกกินสัตว์ใหญ่แล้วก็กินแต่แบบกุ้งหอยปูปลากบเขียดปลาอะไรอย่างเงี้ยกินได้หมด
อ่า โอ้โห เขียดปาดเนี่ยฟาด
เหยียดบาทนี่
สัตว์เล็กสัตว์เล็ก
อ่าอ่า
เพราะอะไรคะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัว
ว่า
ยังไงฮะ
อะไรที่ Ploy ไม่เบียดเบียนได้ Ploy ก็ไม่เบียดเบียนดีกว่า
อืม
Ploy เคยกินมังมาแล้ว3 เดือนเข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรษาถือศีลนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ได้ไม่กินเนื้อสัตว์อะไรก็อยู่ได้มีความสุขดีชีวิตก็สุขสบายแข็งแรงไม่เห็นไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตาย
อ่าอ่า อ่า
ก็เลยแบบว่าคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยจะเลิกแต่ Ploy จะให้มานั่งแบบโอ้โหไม่กินอะไรเลยมันก็ลำบากเพราะเรา
อ่า
บาท
ทำงานด้วยอะไรเงี้ย
ก็เลยเลือกทานสัตว์เล็กแทน
สัตว์เล็กแทน
รู้ไหมครับนี่เขาถึงขนาดเป็นเจ้าภาพกฐินเลยนะ
เฮ้ยเอาทั้งนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
โอ้โห
ไม่จริงๆ
ยังไงน้อง Ploy
ทำไปหรือยังเนี่ยทำไปหรือยัง
แล้วเนี่ย ทำไปแล้วค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยจะทำบุญกับที่บ้านตลอด Ploy สนิทกับยายค่ะคุณยาย
ค่ะ
Ploy เป็นคนชอบทำบุญทุกปีเนี่ยแกจะเช่ารถตู้แล้วก็ไปวัดนู้นวัดนี้ไปเชียงใหม่ภาคใต้อีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทั่วเลยแต่ปีล่าสุดเนี่ยยายมาคุยบอกว่า
ไปทั่วเลย
Ploy มาเป็นประธานเจ้าภาพกฐินสักทีนึงนะลูกนะอะไรอย่างเงี้ย Ploy ก็อ๋อได้เลยค่ะคุณยายก็เป็นประธานทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย เพราะวัดที่ไปนี่คือเป็นวัดที่ค่อนข้างจะจนอยู่ในจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
จำได้เลยว่าอยู่ในอำเภอโนนสะดวก ใช่ค่ะ
อ่ะคุณพี่คะคุณน้อง Ploy นี่คือถึงขั้นเป็นแบบว่าประธานกฐินอย่างนี้
ถูก
และเธอนี่เล่นของนะคะคุณพี่
ทำไมอะ
เล็กน้อย
จริงๆ
เธอเป็นเจ้าแม่คาถา คุณมีคาถาอะไรบ้างคะคุณ Ploy คะ
อะไรฮะอะไรฮะ
มีพระ จะมีพระตลอดคาถามัดใจค่ะทำให้คนรักคิดถึงนะผูกโมมัดพุทธรัตทารึง
ยะกรึงคะเลโอมสวาหะ
ตื่นเต้นนะเงียบไปหมด
เพราะไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าเหมือนกับปลงอะเรื่องของความรักนี่คือไพ่แห่งการรอคอย
เพราะว่าถ้าต่ออะคริลิกเป็นบุกี้ไนอ้าวมาดีดีเจ้า
สนับสนุนโดย Smooth E ลดริ้วรอยแผลเป็นจุดด่างดำ ของดีอยู่นี่แล้ว ตู้เย็นไฮเออร์เป็นหนึ่งในผู้นำความเย็นระดับโลก ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย แบรนด์แคลเซียมบวกจมูกถั่วเหลืองผสมซุปไก่สกัด
อ่ะคุณพี่คะคุณน้อง Ploy นี่คือถึงขั้นเป็นแบบว่าประธานกฐินอย่างนี้
ถูก
และเธอนี่เล่นของนะคะคุณพี่
ทำไมอะ
มีการท่องคาถาค่ะ
เล็กน้อย
จริงๆ
เธอเป็นเจ้าแม่คาถา คุณมีคาถาอะไรบ้างคะคุณ Ploy คะ
จะเอาอะไรล่ะคะพี่ โอ้โหอยากได้อะไรคะพี่ จริง ๆ แล้วจะไม่ได้แบบว่าจะท่องเป็นเรื่องเป็นราว จะท่องเวลาแบบก่อนนอน แล้วก็เป็นคนจำไม่ได้ เพราะไม่ได้ธรรมะธรรมโมหรือว่า จำได้ขนาดนั้นเพราะเป็นภาษาบาลีแต่ส่วนมากจะสวดมนต์ขอพรออกจากบ้านว่าขอให้วันนี้ปลอดภัยอะไรเงี้ย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คุ้มครองเราอยู่คุ้มครองเราไม่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา
แล้วก่อนนอนล่ะลูก
ก่อนนอนก็เนี่ยค่ะ เป็นประจำก็ขอพร
จะหยิบอะไรจะหยิบอะไร
อะไรฮะอะไรฮะ
มีพระ
เออแหมพี่หนุ่มก็ใจหายแวบ
ก็มีเนี่ย
ไม่ทันมองเลย
จะมี
บอกปุ๊บ
จะมีพระตลอด จะมีพระตลอดจริง ๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นเจเพศด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบเราสบายใจแล้วก็คุ้มครองเราด้วยอะค่ะ
ก็ทำไป
แต่ไม่รู้ทำไมว่ามีครั้งล่าสุดที่หกล้มเนี่ย
ค่ะ
พระไม่ได้ใส่ไป
อ๋อ
หกล้ม
เขาไม่ได้มีคาถาเฉพาะตัวเขาเองนะเขามีคาถาแจกจ่ายให้เพื่อนฝูงคน
เอามาดูเลยพี่
ด้วย
เอามาดูเลยไหม
อ่ะอย่างพี่หนุ่มมาควรคาถา
หาคาถาพวกพี่นิดนึงอ่ะเอาคุณ
พี่หนุ่มนี่ต้องคาถามัดใจสาวค่ะ
ไม่ต้องท่องแล้ว เอาคาถาคลี่ใจสาวได้ไหมเพราะตอนนี้แกมัดแกเหมือนมัดตาสังเลยเนี่ย
ไหน คาถายังไงไหน
พี่หนุ่มเนี่ยต้องใช้3อันนี้เลยค่ะ
สามคาถา
สามคาถาเลย
จะอยู่
คืออะไรอ่ะ
หนึ่งคาถามัดใจค่ะ
นี่ท่องนี้
ทำให้คนรักคิดถึง นี่
แล้ว Ploy ท่องคาถาอย่างนี้ไหม
ท่องพี่
ท่องตอนอยู่ห่างกันอะไรอย่างนี้ป่ะท่องกันอยู่ห่างกันใช่ไหม
เราท่องท่องท่องเสร็จแล้วอ้าวจิตนายหรือว่าจิตของใครเนี่ยเราก็ท่องชื่อแล้วก็จงมาหา ฉัน
อ๋อ
ของคุณหนุ่มเลยนะส่วนก่อนนอนได้นอนตอนตี 2
แล้วทำไมอ่ะ
ส่วนตอน3 ทุ่มพอถึงปั๊บเนี่ยอะไรนะอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ ติดถาหิจิตนายจิตนางสาวโอ้โหแล้วชื่อยาวมาก นั่น
คือเวลามาครูกันมาเลย
จนถึงตี 2:30อ่ะจึงถึงคำว่าจงมาหากู
อันนี้ก็เป็นเนี่ยค่ะมหาเสน่ห์เนี่ยค่ะก็คือท่องอันเนี้ยสามจบก่อนออกไปพบคนนะจะทำให้คนที่เขาพบเราเนี่ยเกิดความรักใคร่แล้วก็เอ็นดู
อืม
เมตตาเขามีเมตตากับเรา
เมตตาจะเป็นเมตตามหานิยมท่อง
ท่องไหม
ท่องก่อนออกไหม
ค่ะเวลาจะออกไปคุยบริษัทโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะแบบกำลังสมมติกำลังดิวโฆษณาอยู่ตัวนึงเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้แต่ก็เอ้ยท่องไว้ก่อนเขาจะได้แบบว่าชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมขอท่องบทหนึ่งก่อน
ตี 5ก็ไม่ได้นอน
พุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังณผูกมอมัดพุทธรัตธารึงยะกรึงคะเลโอมสวาหะ
เอาสวยเลย ไม่หันไปทางนั้นน่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
เฮ้ย Ploy ลองสักคาถาหนึ่งคาถาไหนที่ Ploy ท่องบ่อยมากที่สุด
เป็นประจำ
มหาเสน่ห์ไหมหรือมัดใจหรืออะไรให้คิดถึงอะไรนั่นอ่ะ
ไอ้มัดใจเนี่ยต้องท่องแน่ๆเชื่อผมไหม
ก็ วัดใจในท่อง
นะ
มัดใจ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 
ลองหน่อยสิ
ก็จะท่องบอกว่าง่ายๆค่ะก็นะโมตัสสะสามจบแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ท่องว่าพุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังนะผูกโมมัดพุทธัตทารึงยะกึงคะเลโอมสวาหะอะไรอย่างเงี้ย
เป่ามาสิเป่ามาสิ
เขาบอกว่าน้อง Ploy เนี่ยเชื่อหมอดูไปดูหมอ
ชอบดูหมอเหรอคะ
จริงเหรอ
ก็ชอบดูนะคะจะมีอยู่ท่านหนึ่งที่ไปดูบ่อยมากแล้วก็เหตุการณ์ที่เขาบอก Ploy ทั้งหมดเนี่ย บอกล่วงหน้าไปหมดเลยค่ะ
ถึงขนาดว่าเชื่อไม่เชื่อไม่รู้มีช่วงหนึ่งน้อง Ploy เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นเพราะว่าคุณแม่อยากให้เปลี่ยนนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าดวงนี่กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อกำลังเด็กกำลังจะโตเป็นวัยรุ่น
เพราะอะไรคะ
อืม
ค่ะ
มีแต่เรื่องไม่สบายใจแล้วก็เป็นคนอารมณ์ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วพระหลายท่านเนี่ยก็ทักแล้วว่าชื่อ Chermarn เนี่ยใช้ได้ใช้แล้วดีใช้แล้วดัง
อืม
แต่ให้ใช้เป็นชื่อจริงๆไม่ได้เพราะว่าจะทำให้เกิดแต่เรื่องมีแต่ปัญหา
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีความสุข
อืมอืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็นไลลา
ก็เลยเปลี่ยนดู
เป็นไล่ล่าไหมเหรอฮะ
ไลลา ไลล่านั่น
ไล่ล่าเหรอ
ใครจะมาไล่ล่า
คุณโดนละนั่นคุณโดนละ
อันนี้พระไลลานี่เป็นชื่อแบบว่าพระตั้งให้ค่ะแปล
ล่ะคุณ
อืม
ว่าเจ้าหญิงที่เกิดตอนกลางคืนเพราะว่า Ploy เป็นคนเกิดพุธกลางคืนแล้วก็เป็นคนที่ราหูค่อนข้างจะแรง
อ๋อ
ใช่ก็เลยลองดูก็เอ๊ะไม่เสียหายอะไรก็ลองดูเปลี่ยนชื่อ
อืม
แล้ว
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ล่ะตอนนี้
เปลี่ยนกลับมาอีกแล้วหรือเปล่าคะ
ตอนนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยพอยังใช้ชื่อ Chermarn ในวงการเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าถ้
ค่ะ
ใบบัตร
าเซ็นเช็คจะจ่ายตังค์ Ploy เนี่ย
อืม
ไลลานะคะพี่หนุ่ม
ไม่มา ไม่ผมใช้เปลี่ยนชื่อเหมือนกัน
พูดไม่ถูกอะ
เหรอ
ในวงการมันชื่อกันชัยเหมือนกันแต่ผมไปเปลี่ยนชื่อมา
แล้วชื่อจริงๆอ่ะ
พุทธิโรจน์
นี่เขาบอกว่าเรื่องทำบุญเนี่ยหมอดูก็แนะนำอย่างที่บอก
ให้ไปทำบุญ
ค่ะ
ใช่ไหม
ให้ไปทำบุญ
อ่ะพูดถึงหมอดู
เขาเรียกว่าเชื่อ
วันนี้ผมเตรียมมา
เหรอ
คนนี้เรียกว่าเป็นหมอดูยิปซีแล้วแม่นมากเหมือนกันเรียกว่าหนึ่งในปัตตานีคนนี้
หนึ่งในปัตตภี
ไม่ได้อยู่ในปัตตภี
นี่เขาอยู่ปัตตานี
อ๋อเหรอก็เลยเป็นหนึ่งในปัตตานี
หนึ่งในปัตตานีนี่ในปัตตานีนี่ในปัตตานีเลยเชิญมาวันนี้เลยนะครับ
ปัตตภีไม่ใช่
เชิญ
ขอเรียนเชิญคุณหมอใหม่ครับคุณเชิญเชิญครับคุณเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอใหม่นะฮะ
ครับผม
พัฒนสอนประสงค์มณีนิน
คุณหมอนั่งกลางไหมฮะคุณหมอนั่งกลางไหม Ploy จะได้เผื่อจะคุณหมอได้กระจายดูให้ทั่วให้ถึงเลย
เอาออกค่ะ
โอเค
ได้เลย
เชิญคุณหมอนั่งอ่ะหมอใหม่ฮะ
ครับผม
หมอใหม่
แต่เพิ่งมาเป็นคุณหมอใหม่ๆนี่เอง
เปล่าฮะใหม่ฮะชื่อใหม่ฮะ
อย่าไปเถียงแกมากนะนิ้วก้อยแกจะทิ่มลูกตาเราได้นะเนี่ย
คุณหมอฮะเดี๋ยวขอชมนิ้วหน่อยได้ไหมฮะนิ้วก้อยครับ
ทำไมหมอต้องนิ้ว
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ฮะ
ยาวขนาดนี้
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ออกข้างนึงยังโตอยู่ครับยังโตเรื่อย
แล้วโอ้ยาวมากอ่ะ
ทำไมฮะทำไมถึงต้องขนาดนี้ฮะเนี่ย
ๆอ๋อเพื่อเป็นเคสนะครับ
เป็นเคส
ครับผม
เหมือนซูสีไดเฮา
ประมาณนั้น
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้หมอใหม่
โอเคครับ
ดูซิว่าของเอาของคุณ Ploy ก่อนเหรอหรือว่าเอาคุณพี่หนุ่ม
ให้ก่อน
เอา Ploy ก่อนดีกว่านะ
ดูคุณ Ploy เลย
Ploy ก่อน
คุณ Ploy ก่อน
ดู
สิแขก
Ploy แล้วไพ่มือซ้ายครับ
คุณ Ploy เลยดูคุณ Ploy เลย
วางบนมือขวาครับ วางแบมือขวาครับผม
อ๋อ
นึกในใจขอให้ไพ่ชุดนี้ออกมาแม่นยำตามความเป็นจริงนะครับถ้าพร้อมสับไพ่ด้วยมือซ้ายกี่ทีแล้วแต่ครับผม
โอเคครับ โอเคครับผม
จันสตาดี
อันนี้ก็คือเหมือนยิปซีใช่ไหมคะ
ไพ่ยิปซี
ทั่วๆไปครับผม
ค่ะ
และใหญ่มากอ่ะ
แต่ใหญ่เป็นสำรับที่โอ้ยถ้าเปลี่ยนเป็นธรรมดาเล่นป๊อกเด้งเลยเห็นชัดเลยนะเนี่ย
สับกี่ทีแล้วแต่ครับ ใช่ครับผมได้เสียแน่นอน
ว่าบางทีเราดูเลขเลิกอะไรไม่ชัดนะตอนจัวเจอ
เหมาะกับพี่นะไม่ต้องใส่แว่นเล่นด้วย
ถูก ไม่ต้องใส่แว่น
โอเคครับผม
ค่ะ
น่า
ตัดซ้ายครับ
จริงอะ
ตัดมือซ้ายตัด
ตัดมือซ้ายเลย
ตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โช
เป็นเราเราก็ตื่นนะ เคยระหว่างดูแล้วเล็บหักคาวงไหมคะ
ยังครับน่าจะครั้งนี้แหละครับโอเค 10 ใบครับผม
เอาเลยอ่ะ
ห้าป๊อกแปดป๊อกเกา
ซ้าย้
อ๋อยังไม่ใช่นะ
ต้องอธิษฐานอธิษฐานให้อธิษฐานนี้
อธิษฐานแล้วครับอธิษฐานแล้ว
ไปแล้วครับ
ตอนนี้นึกในใจด้วย
อย่าได้ตื่นเต้นนะเงียบกันหมด
10 ใบ
10 ใบนะคะ
10 ใบ
หนึ่งอีกใบหนึ่งฮะ
ครับ
เวลา Ploy ดูไพ่ยิปซีไหมหรือว่าดูยังไง
ค่ะ
หรือลายมือหรือ
คะ
เป็นจะเป็นดูเป็นลายมือวันเกิดมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ไพ่ยิปซีจะไม่
ดวงคะ ผสมรวมกับดวงไปด้วยวัน
แต่ว่าปีนี้งานจะเข้ามาเยอะนะครับใบแรกที่
ค่อยแบบ
Ploy ได้ The Moon นะครับ
โอ้
The Moon มา The Moon พระจันทร์เกี่ยวกับน้ำขึ้นแล้วก็น้ำลงนะช่วงนี้อารมณ์
ครับผม
Ploy เนี่ยจะแบบว่าหงุดหงิดง่ายหน่อยแล้วก็ที่สำคัญเหมือนกับที่
ค่ะ
Ploy พูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้
งานการดีนะคะปีนี้
ระยะเวลานะครับและเรือลำนี้ปักไปด้วยดาบนะครับยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้
ค่ะ
Ploy เอ็มกับลุกขึ้นพายเรือแล้วก็ทำงานหนักมากนี่คือตัว Ploy เองกว่าจะถึงฝั่งเนี่ยนานเหมือนกันนี่คือตัวเราเอง
เฮ้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับนะ
ค่ะ
พลายฝ่าดาบว่างี้ดง
ทำงานทั้งน้ำตา
ใช่
ใช่ใช่
ดาบ
เพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วนี่คือจะทำงานมาไม่เคยมีอะไรเนี่ยได้มาง่ายๆเลยทุกสิ่งนี่คือกว่าจะได้มาเนี่ยยากลำบากกับคนอื่น
ทำงานทั้งน้ำตา ใช่ครับ แต่ว่าเวลา Ploy ทำงานแล้วเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำนะครับนะทุกอย่างออกมาดีบางทีงานก็ไม่ค่อยเครียดเหมือนกันบางที Ploy ว่า
ค่ะ
relax นะคำทำไม่ออกบางทีนี่คือตัว Ploy เองนะครับอันนี้คือตัวเรานะครับแล้วก็โอ้โห
ถูก ครับผม
สรุปเป็นไงใบนี้ดีไหม
Ploy
โอ้
ล่ะ
ใบนี้ดีครับใบนี้บอกว่าช่วงนี้ได้ข่าวว่าเบญจเพสนะครับยังไงก็แล้วแต่เรื่องเคราะห์นะครับอย่าประมาทนะครับอะไรขับรถขับราความเร็วระวังนิดนึงนะครับนะดูแล
ไม่ได้กลัว ค่ะ ค่ะ
ก็เพิ่ง
ตัวเองด้วยเพราะดาบทั้งนั้นเลย
มาไปหกขล้มมาไง
ใช่ใช่ครับดาบเนี่ยมันจะล้มได้ตลอดเวลาก็ให้ระวังด้วยนะครับแล้วก็บางครั้ง
แบบนั้นเลย ครับผม คนลุก
<laughs> แล้วก็
เร็วมากนะฮะ
ใช่ครับไพ่ใบนี้คือไพ่ฤาษีนะครับนะไพ่ฤาษีหมายความว่า
หายใจบ้างก็ได้นะฮะ
คืออะไร
ยังไงก็คือเป็นคนที่มีอะไรอยู่ในใจค่อนข้างจะคิดเยอะฤาษีไม่เหมือนใครจริงๆแล้ว Ploy เนี่ย ไม่ค่อยคุยกับใครนะบางมุมชอบเก็บอย่างเงียบๆถ้าเครียดนี่คนเดียวเลย
คนเดียว
ขออยู่คนเดียวเลยไม่ต้องปรึกษาใครทั้งสิ้นเลยเดี๋ยวความเงียบเนี่ยมันก็มีคำตอบในตัวเองนะครับนะ
เรียกว่าร้องไห้คนเดียวอะบางทีอะ
ว่าเราจะทำยังไงถือว่าถูกต้องถือว่าถูกต้องนี่คือตัว Ploy เองนะครับนะครับนี่คือตัวเราเองครับ โอเคเดี๋ยวรวบไพ่แล้ว Ploy ถามดีกว่านะครับนะจะถามเรื่องอะไรแต่ว่าผมก็ยืนยันได้เลยว่าใน10ใบเนี้ยเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะยังไม่คิดนะครับนะมีแต่เรื่องงานล้วนๆอันนี้คือตัวเขาเอง
ไอ้ที่คุณผู้ชมอยากรู้เรื่องความรัก
อ๋อเรื่องความรักโอเคครับเดี๋ยวสับแล้วถามกันเรื่องความรักนะครับ
เอ๊ะมือเงียบ
มือซ้ายตัดนะคะ
ครับผม
โอ้โอ้เดี๋ยวลื่น
พี่ผมเป็นห่วงเล็บพี่มากเลยเนี่ย
เนาะ
เวลาดื่มน้ำดื่มต้องดื่มอย่างนี้ด้วย
โอเคครับความรัก3ใบหยิบเลยครับ
เอาบังคับเขาอีก
ช่วยถามช่วยถามหรืออยากรู้
ตั้งจิตนะ
เราจะเชิญหมอมาเป็นพิธีกรดีไหมเนี่ย
อ๋อตั้งจิตอุทิศผล
ปรากฏ Ploy ตั้งจิตอีกแบบหนึ่ง แล้วจะดูซิจะตรงไหม
โอเคถือว่าพี่ตุ๊กพูดถูกนะครับเพราะว่า Ploy บอกว่าไพ่นี่ไพ่เวรกรรมนะครับนะถ้าเป็นถ้าเขาเรียกว่าทำบุญต่อกันมาไม่แคล้วกันอันนี้ Ploy คิดอย่างนี้นะครับนะเพราะไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าเหมือนกับตรงอะเรื่องของความรักอันนี้คือตัว Ploy เองนะครับเหมือนกับ แฟน Ploy โดมพี่โดมนะครับก็คิดเรื่องงานแล้วก็งานเพราะตอนนี้เนี่ยคุณสองคนคิดจะทำงานทำยังไงให้มีเงินมากขึ้นต่อเงินมากขึ้นนะครับอันนี้คือในเรื่องของความรักพูดได้เลยว่าต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียว Ploy นะครับนี่คือไพ่แห่งการรอคอย นะครับ
เอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณหมอของเรานะคะคุณหมอใหม่ของเราค่ะพัฒนาสอนประสงค์มณีนินค่ะที่มา
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชีวิตน้อง Ploy ยังไม่หมดแค่นี้เห็นบอกว่าตอนนี้มุงาน งานอะไรที่ตอนนี้เธอกำลังแบบอยากจะทำมากที่สุด
แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยโดนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยพยายามข่มขืนด้วย
เฮ้ย จริงอ่ะ
เรื่องจริง
สักครู่เดียวกลับมาค่ะ
มีบริการป้อนด้วย
นี่หูฟังใช่อันนี้ก็เป็นหูฟังก็มีทีวีส่วนตัวอยู่ด้านบนนะคะน้องหยาดน่าจะเหมาะกับสีเป็นกักเพชรกักเพชรอะเนาะเพราะว่าถ้าต่ออะคริลิกเป็นบุกี้ไนท์อ้าวมาดีดีเจ้า
ใครเคยทำอะไรให้ใครไหมเนี่ย
ยังเลยหยาดคนแรก
เห็นปะ ตังก็ไม่ต้องจ่ายด้วย
ไป
อร่อยแน่นอน
ใส่พริกแห้งก่อน
โอ้โหเสร็จแล้ว
เป็นไร
อร่อย
เค็มใช่ไหม